ชงชา ชานมไข่มุกพ่นไฟ มีพ่นไฟด้วยนะพี่อ้อนะ มันต้องร้อนนะไฟนี่
ใช่
ชิวมากเลยนะต้องชิวมากเลยจะนั่งได้เนี่ย
ชานมไข่มุก ใช่ค่ะ
อ่ะร้านซับราตรีรีสอร์ทนะครับ
สนับสนุนงบประมาณ
กับงบประมาณเนาะค่ะ
ในการจัดกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จนะครับอีแหล่งคนดีมีคุณธรรม ปีที่แล้วท่านสื่อออกมาถึง ประเพณีบุญบั้งไฟผาแดงนางไอ่ปีที่แล้ว ปีนี้ครับ
คูโบต้าควายยันมาที่ตั้งบูธตรงนั้นนะพี่หมอเนาะ
แต่ตำบลคอนกามเรายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ อันนี้ว่าจะเอาควายกินฮะ
โอ้โอ้ ก็เบรกแห้งแท้
ว่าเป็นมันสิตื่นคนทีละ
เมื่อกี้เห็นควายหัวดวนนะเมื่อกี้
ว่ามันแสดงว่าหัวมันสั่น
ครับเป็นเบรกแห้ง
เบรกดินแดนหอมแดงแหล่งเกลือสินเตา
โอ้ข้อมูลคุณหมอ
จากตำบลโนนค
ข้อมูลูแม่นมากนะฮะวันนี้
น ขอเสียงผมให้กับตำบลโนนคูนครับ เป็นตำบลเดียวที่เราได้ร่วมกันสรรสร้างตรงนี้ขึ้นมาจนถือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้ท่าน
ใช่ค่ะ
ท้องถิ่นอำเภอครับ
ใช่ค่ะ
ท่านปลัดครับนี่คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้ครับเราได้บ่งบอกถึงเอกนะครับก็ต้องขอบคุณไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูง สิ่งสำคัญที่สุดครับว่าสักครู่นะครับวันนี้พิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่อีก
ทางโน้นเราก็จะเห็นหน่อยนะ ตอนนี้เราไม่มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
ไม่เห็นนะครับเพราะว่าไฟนี่ follow มาทางหน้าเต็มๆขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอน
โดยท่านนายกทองเพชรยืนยงนะครับท่านคณะผู้บริหารด้วยนะครับ
ใช่ใช่ แล้ว แผนกหนึ่ง
ขอบคุณนะครับสำหรับ เอกลักษณ์ซาวนะครับวันนี้เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ เรามีพิธีกร อาวุโสนะครับ ไม่ใช่ท่านท้องถิ่นนะฮะคุณพ่อสุรมิตรทอแสงเกี่ยวกับอำเภอยางชุมน้อยของเรานะครับ พี่อ้อวันนี้เราสบายๆครับตอนนี้ก็ มีบูธของคูโบต้าน้อยหน้าไม่ได้พี่อ้อครับยันมา ยางชุมน้อยของเรานะครับท่านที่จอดกีดขวางการจราจรพี่อ้อครับขออนุญาตขยับนะครับ
ก็ ก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตให้นะคะก็จะขอรบกวนนะคะท่านผู้ใช้รถนะคะเจ้าของรถในพื้นที่นะคะ
ครับ
สาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทยลำคงหรือสิมาควงใจ กันใส่ได้ละเพียงลาวกับไทย
เป็นชุดเบิงของจากโรงเรียนผู้สูงอายุเปี่ยมสุขนะครับ
ท่านขอบคุณท่านนายกศักดิ์เสรีบุษบงนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับ
<laughs>
เป็นการแสดง
อยากชวนมาเที่ยวอีสานใต้ฟอดล้านขวดดังไกลแสงทองผู้บารมีมีทั้งน้ำใจไมตรีผู้คนก็งดงาม
ร่วมแสดงในพิธีเปิดด้วยนะครับ
เชิญครับเชิญช่วงนี้เลยนะครับเตรียมเลยเตรียม
ครับช่วงนี้เลยนะครับ
เลยครับเตรียมเลย น้อยในวันนี้ครับชาวยางชุมน้อยพร้อมที่จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นชุดการแสดง
หอมแดงถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอยางชุมน้อย โดยมีพื้นที่การเพาะปลูกหอมแดงประมาณ 14,000 ไร่ สามารถทำรายได้ให้แก่เกษตรกรประมาณ 1,000 ล้านบาท หอมแดงจึงเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของคนยางชุมน้อย
ได้ดูเห็นหน้าค่าตาพี่น้องจาก7ตำบลนะครับ ครับเรียนท่านประธานในพิธีเปิดงานหอมแดงกระเทียมดีที่ยางชุมน้อย ครั้งที่ 46 ประจำปี 2567 สามารถผลิตหอมแดงและกระเทียมคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ ส่งผลให้หอมแดงและกระเทียมสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวอำเภอยางชุมน้อยมาโดยตลอดและเพิ่มช่องทางการตลาดด้วยการประชาสัมพันธ์หอมแดงและกระเทียมในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อย
มหาศักราช 959 ขึ้น3ค่ำเดือนมาฆะ พระกำมรเต็งอันศรีราชปฏิวรมัน ผู้เฒ่าแห่งเมืองอวัชรปุระ กราบบังคมทูลต่อพระบาทกำมรเต็งกันดวนอันศรีสุริยะวรมันเทวะ พระบาทกำมรเต็งกันดวนอันศรีสุริยะวรมันเทวะ จึงพระราชทานพรแก่ศรีสุกัมมังกัมสเตงิการต่อมา ได้เปลี่ยนชื่อวิเพทะเป็นเมืองกุรุเกษตร ซึ่งก็คือบริเวณโดยรอบปราสาทเขาพระวิหารในปัจจุบัน นครศรีสัตนาคณหุตนครเวียงจันทร์ อันมีพระเจ้าสิริบุญยสารเป็นเจ้าผู้ครองนคร
ข้าคิดสิ่งใดต้องสมประสงค์ อย่าได้ขัดใจข้า พวกเจ้ารู้ใช่ไหม ขัดใจข้าชะตาขาด
การแสดงที่ยิ่งใหญ่อลังการ
อย่าเพิ่งลงเวทีนะลูกนะ
อย่าเพิ่งนะครับ
ขอให้คุณหมอด้านหน้าเวทีพี่ออด้วยนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ
ครับ ซึ่ง